นักเรียนครอบครัวอยู่ด้วย
เดี๋ยว
กี่คน
ตอนนี้เหรอ
เออ อ่ะไม่เป็นไรเสร็จภารกิจแล้ว
เฮ้ยมันสูงสุดถึงร้อยนะวันเนี้ย
เหรอเสร็จภารกิจแล้วครับ ตอนนี้กำลังเดินไปที่ห้องแต่งตัวเลยเปลี่ยนชุด ไม่สระผมเลยวันนี้เดี๋ยวจะไปนั่งกินข้าวกับเพื่อนต่อ ตรงนี้มั่นใจ เป็นทรงแห่งอดีตและอนาคตนี่
มีคนบอกว่าแวะมาทักทายหน่อยทักทายแล้ว
ครับ อ่า อ่าอ่าอ่า มีไลฟ์ตั้งแต่เริ่มงานเลย
ไลฟ์ตั้งแต่ออกมาถ่าย
จำทางกลับได้ไหม
จำไม่ได้ครับ
เอา
สอง เอ สอง เอ ขึ้นอีกชั้นหนึ่ง
เนี่ยสอง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไปด้วยกันไหม ไปนะ
น่ารักจัง มีชวนท้าทายถ่ายรูป
ลองล่างนะ
เอ่อขึ้นมาชั้นผมดีกว่า
อันนี้อยากยืดหรือเปล่าคะเนี่ยจุงกระเบน
สองเอ สอง เอ มันไม่มีที่รอดิ
กลับเมื่อไหร่พี่ กลับพรุ่งนี้เช้าค่ะ
ดูลานจอดรถดิไม่มีทางเข้าห้าง
คิดถึงจึงมาหา
อ๋อห้องโน้น
ลืมอะไรบ้าง ไหนอะคะอันเนี้ยเหรอ
เปลี่ยนชุดก่อนไป
โอ้ถ้างั้นเดี๋ยวรอเย็นๆก็ได้ ร้อนมาก ชั้นสองเมื่อกี้ครับแถวหน้าประตูเลยผมจะไปหา
จ้า ระวังรถ
จ้าบ๊ายบายจ้า
เออไป